อ่ามาครับเพื่อนๆนะ
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ เอฟ ซี มาทำกับข้าวถึงบ้านเลยนะ
อ่าน้องน้องก็ชื่อหมวยนะครับเขาขายออนไลน์นะครับขายในกลุ่มคอนโดนะครับคอนโดอะไรนะครับน้องหมวย
สมาร์ทคอนโดพระรามสองค่ะ
อ่าขายเป็นข้าวตามสั่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นกล่องๆแบบพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานอ่ะนะครับมื้อเช้ามื้ออะไรเนี่ยเขาจะไปแขวนให้หน้าบ้านเลยนะครับเปิดประตูมากินได้เลยนะครับผม
คือพริกแกงนี่หอม
นะ วันนี้นะครับก็
ตลาด
น้องเขานะครับอยากทำไอผัดปลากระเบนนะครับมีคนเรียกร้องมาจะไปทำขายที่ที่น้องเขาขายอยู่นะครับผม
อร่อยปลากระเบน
อ่าก็มาขอสูตรยายเทืองครับยายเทืองยินดีจัดให้ครับผมเรามารับชมด้วยกันครับวันนี้จะเป็นยังไงผัดพริกแกงกันแล้วนะครับ
ผัดพริกแกงพอพริกแกงหอม ใส่อันนี้ลงไปผัดด้วย อันนี้ใส่อร่อยนะ
อะไรอะครับ
ไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้
มะเขือมะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศสาธุมะเขือเทศ
ใช่เหรอ
อืม ไม่ใช่แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะงั้นไปวัดที่นั่งบนธรรมะก็แครอทอะเด
เออแครอท
บาปด้วยกัน ถ้าเล่นไปแล้วแม่ด่าหนูบาปคนเดียวแต่ถ้าอย่างนี้บาปด้วยกัน บาปคู่ อ้าวหัวเราะบาปด้วย นะตามนั้นนะครับโอ้หอมกลิ่นหอมมาแล้วเพื่อนๆอืมปลากระเบนลงแล้วนะครับปลากระเบนลงแล้วโอ้ก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับผม
เอาผัดเลย น้ำ
อืม
ทำไมอ๋อที่จับอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันต้องใส่ในน้ำแล้วนะ แล้วก็เคี่ยวให้มันเข้าเนื้อทุกคน อ่ะน้องหมวยอย่าเพิ่งคนเดี๋ยวเหม็นคาว แล้วก็
อ๋ออันนี้เคล็ดลับเหรอไม่ต้องคนเหรอ
ปรุงปรุงปรุงอย่าเพิ่งคนปรุง
เหรอเปิดไฟแรงไหม เร่งไฟไหม
แรงแรงแล้วไฟอ่ะ
อ๋อเร่งไฟแรงแล้ว อ๋อเร่งไฟแรงแล้วใส่ไปไม่ต้องคนเดี๋ยวคาวนะครับเพื่อนปลากระเบนนะครับอ่าน้องหมวยไปซื้อปลากระเบนยังไงครับสดมากเลยหอมมากเลยนะวันนี้นะ
เอาแล้วนะ
ที่ตลาดบางบอนค่ะ
ไปไปเลือกเลือกมีเคล็ดลับเลือกยังไง
เอากระดูกอ่อน
อ๋อกระดูกอ่อนๆนะ
ถ้ากระดูกแข็งจะไม่อร่อย
อ่าอันนี้เนื้อปลาเนื้อปลาแปดขีดนะครับพริกแกงยี่สิบ นะครับข้าวๆนะครับ ก็อันนี้เคี่ยวไว้ก่อนนะครับ เคี่ยวให้น้ำน้ำในพริกแกงอะนะมันซึมเข้าไปในตัวเนื้อปลากระเบนนะครับผม พอมันซึมเข้าไปได้ที่เราไปบี้บี้มันนะครับ มันก็จะเนื้อมันก็จะแตกๆมาเป็นเส้นๆนะครับผมน่ากินมาก
เออไอ้นี่หมดแม่ไม่ได้ซื้อ
ๆน้องหมวยครับปก
ไม่ได้ใช้แล้ว
ปกติอ่าที่ที่ขายอยู่มีเมนูอะไรมั่งครับ
อ่าเป็นอาหารตามสั่งค่ะ
มีมีหลักๆเลยมีเมนูอะไรมั่ง
อ่ากะเพรา กะเพราหมูสับกะเพราหมูชิ้น
อ่า แล้วขาหมูมีทุกวันไหมกะเพราขาหมู
มีค่ะกะเพราขาหมู
อ่ะ กะเพราเป็ดมีทุกวันไหม
มีค่ะ
อ๋อพวกนี้สั่งได้เลย
ใช่
แล้วก็มีพวกทอดๆด้วยใช่ไหมที่ว่าโจ๊กก็มีใช่ป่ะ
มีค่ะ มีค่ะ
อ๋อ ครับอันเนี้ยผมรู้เพราะว่าผมเคยเข้าไปรับมานะครับไปรับ ไปรับออเดอร์ร้านเนี้ยนะครับ
ผัดเลยน้องหมูผัดเลยผัดให้เข้ากันเลย
อ่าเริ่มผัดแล้วนะครับ จริงๆอ่ะในคอนโดที่น้องเขาขายอยู่นะครับจะรู้จักน้องเขาหมดนะครับแต่ทีนี้ว่าน้องเขาอยากได้สูตรนี้ครับยายเทืองทำจัดจ้าน ประกอบกับน้องเขาเป็น เอฟ ซี ยายเทืองด้วยนะครับเลยขอมาดิวกันนะครับ battle
หนึ่งนิดหนึ่ง
battle กันหน่อยนะครับ
มันเค็มแล้วล่ะแต่ว่าจะให้หอมน้ำเปล่า
วันนี้ปล่อยสองแม่ครัวนะครับยุ่งยุ่งยุ่งกันไปนะครับ
น้ำตาล
อันนี้แม่ครัวยุคเก่านะครับอร่อยทุกคำจำสูตรไม่ได้นะครับสไตล์ยายเทือง นะ
มั่วไปเรื่อย
น้องหมวยก็ยังหลงคารมมานะครับ กลายเป็นลูกศิษย์ยายเทืองนะครับจำจำสูตรไม่ได้เหมือนกัน แต่อร่อยทุกคำแต่จำสูตรไม่ได้
อร่อยทุกคำจำสูตรไม่ได้
อ่านะครับนี่
เอาจะเอาปลาเละไหม ถ้าเอาปลาเละก็ยีๆหน่อย
เอาปะ ยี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 
จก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 
อ่ายียีมานะครับยียี
ถ้าชอบเป็นชิ้นก็ไม่ต้องนะเพื่อนๆใช่แต่
อ่ายีแล้วมันจะแตกนะครับเพื่อน ไหนไหนเอากระดูกไอ้ตรงกระดูกให้ดูหน่อยเห็นชัดหรือยัง มันขึ้นเป็นลอนหรือยังอ่านี่กระดูกมันจะเป็นงี้นะครับกระดูก
กระดูกอ่อนอันนี้
เป็นลอนลอนลอน
ปลานี่กระดูกอ่อนเขาบอกตรง
อ่า นี่นะครับ
นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเคี่ยวสักพักให้เข้าเนื้อก่อนเลย
อ่าเดี๋ยวเรามารอรับชมตอนเสร็จกันนะครับ
เอาน้องหมวยชิมที่รสชาติ ได้แล้วแหละ
โอเคยังครับ โอเคนะครับ
ได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผัดให้มันเข้า
ผมได้กลิ่นก็ว่าโอเคแล้วนะครับ
ให้ให้น้ำแห้งๆหน่อย
ชิมดิ
วันนี้อาเจกมีเมนูโปรดกินด้วยนะครับ ใช่มะเขือเทศเป็นผงชูรสธรรมชาติ
อร่อย
ใกล้แล้วนะครับกลิ่นมาฟ้องแล้วนะครับน้ำลายไหลแล้วด้วยครับตากล้องนะครับ เดี๋ยวจะตักไปฝากแฟนที่บ้านสักถุงนะครับ คุณหมวยเอากลับหมดไหมเนี่ยผมขอถุงนะเดี๋ยวเอาไปฝากแฟนหน่อย
ได้เลย
น่า เอาละครับเย็นนี้ผมกับครอบครัวมี ผัดปลากระเบนกินแล้วนะครับโอ้ยยายยายเทืองนี่ชิมไม่เลิกชิมยังไงชิมอย่างนี้ตักข้าวเลยดีกว่าไหม <laughs> ยังไงอย่าเขินตักข้าวดีกว่าถ้าชิมอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราปิดกล้องก่อนซัดทีเดียว
ซัดทีเดียวเลยเหรอเดี๋ยวกินวงใหญ่นะกินข้าวด้วยกันเลยดีกว่านะ แต่หอมจริงนะเพื่อนนะ กระทะเบลเลอร์นะครับ เนื้อแตกแล้วนะครับเพื่อนยายเทือง
แต่ว่ามันไม่ต้องทุบหรอแม่
ยายเทือง เอ๊ยยายเทืองยังไง
ว่า ต้องทุบแล้วก็มาผัด
อะไรเหรอ
คนใต้ปลาปลากระเบน
อ๋อเขาทุบก่อนที่มาแล้วแต่สูตรบางคนก็ฉีกบางคนก็ฉีกครับไม่ได้หั่น
แม่แม่
ฉีกเป็นเส้นๆ
เอาแล้วนะ เราจะใส่ทุกอย่างรวมกันไปเลยทีเดียวนะ
เคี้ยวหมดยังเคี้ยวให้หมดก่อน
หมดแล้ว
<laughs> ชิมไม่เลิกเลย
เนี่ยดู
โอเค
อืม
อ
หยีไทยือ่อนใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าเขียวพริกชี้ฟ้าแดง
ม อันนี้ลงก็แปลว่าจะเสร็จแล้วดิ
ใช่เสร็จแล้วมันแห้งแล้วเห็นไหม
หอมมาเลยนะผักลงหอมมาเลย กลิ่นนะเพื่อนๆนะโอ้โหสีสันสวยงามเพื่อน
ไทยอ่อน
เอ๊ะคุณหมวยนี่ก็คล่องแคล่วนะครับเนี่ย
<laughs>
อิจฉาลูกค้าคุณหมวยที่อยู่สมาร์ทคอนโดนะครับได้กินกับข้าวฝีมือคุณหมวยนะครับ แล้วไม่ต้องออกไปไหนเลยด้วยแค่สั่งในไลน์ใช่ไหม
เอาใครสนใจสั่งยังไง
สั่งในไลน์เขามีไลน์กลุ่มแม่แล้วเขาก็เดินไปส่งให้ที่ห้องเลยนะเปิดประตูมากินได้เลย
เอาแล้วคนที่ไม่มีไลน์อ่ะ
คนไม่มีไลน์อันนี้เดี๋ยว
มีเบอร์โทรมีเบอร์โทร
อ่ามีเบอร์โทร
อ่าเบอร์โทรบอกไปเลย
บอกเลยไหม
โอ้เดี๋ยว
เอางี้ดีกว่าง่ายๆเลยถ้าใครอยากกินนะครับไปเช่าคอนโดอยู่ ไปซื้อคอนโดนะครับที่เดียวกับคุณหมวยนะครับ ไม่งั้นก็ให้คนรู้จักในคอนโดสั่งให้ครับผมเพราะมันเป็นไลน์กลุ่มในคอนโดนะครับ
เอาแห้งกว่านี้ไหม
ไม่รู้อะแม่
โอ
เอาแห้ง้
ยเพื่อนๆนะ
แห้งกว่านั้น
พอแล้วดิครับพอแล้วดิครับ
แม่แล้วแล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่สับปะรดใส่
เอาไว้คลุกข้าวมั่งดิครับคุณ
นะสับปะรดใส่ได้ปะ
ใส่ได้ถ้าคนชอบนะแต่ว่าแม่ไม่ใส่
อ๋อ
ยายเทืองพอแล้ว
ไม่เคยแต่ตามจริงแล้วก็ใส่ได้เนาะ
เอาเอาน้ำไว้คลุกมั่ง
ตามจริงก็ใส่ได้
ใส่ได้
คุยกับผมก่อนยายเทืองปิดแก๊สจะเอาน้ำไว้คลุกข้าวคุยกันก่อน
ปิดแล้ว ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
โอเคนะ
เดี๋ยวตักขึ้นแล้วเอาข้าวมาคลุกได้ในกระทะ
อุ้ยจริงจริงจริงครับผม
อร่อย
จริงครับเอาข้าวมาคลุกในกระทะนี่โคตรอร่อยเลยครับผมบอกให้ มานะครับมาดูคุณหมวยตักข้าวนะครับ เพื่อนๆเอ้ยน้ำลายไหลเลยครับ โอ้โห พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับในกระทะไว้งั้นครับเดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านครับ พอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวผมกับแฟนไม่มีกินครับ
มาค่ะเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันค่ะ
อะไรอย่างนี้ถ้าอยากทานกับข้าวคุณหมวยเราไปทานต่อได้ที่ไหนในไลน์กลุ่มสมาร์ทคอนโดเหรอพระรามสองเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้
มา
กิโลได้สองจานเนี่ย
อันนี้แปดขีดใช่ไหมคุณหมวย
ใช่ค่ะ
อ่าแปดขีดนะครับผมเพื่อนๆนะแล้วเหลือในกระทะไว้ให้ผมด้วยนะครับผมฝากกดติดตามช่องยัยเทืองสตอรี่ด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์ให้ช่องด้วยนะครับ
มากินข้าวด้วยกัน
กินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ